สำหรับมือจับดิจิตอลรุ่น OD03 ถ้าหากแบตเตอรี่หมดนะครับ จะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ อุปกรณ์แรกที่เราต้องมีนะครับ ก็คือตัวไขควงหัวแฉกนะครับ ซึ่งแนะนำว่าให้เป็นขนาดเล็กๆหน่อยก็จะดีนะครับ สำหรับรุ่นนี้ตัวแบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังบริเวณนี้นะครับ จะมีอยู่สองตำแหน่งนะครับ ก็คือด้านบนสองตัวนะครับ เราก็ ขันออกมาเลยครับ ระวังน็อตหายด้วยนะครับ เพราะว่าน็อตมันจะค่อนข้างตัวเล็กนะครับ ตัวแบตเตอรี่จะมีรูชาร์จอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะเอาออกหรือไม่เอาออกจากเครื่องก็ได้สำหรับหัวชาร์จนะครับ จะใช้เป็นหัวชาร์จ Type C นะครับ ซึ่งจะมีแถมไปให้ในกล่องนะ ส่วนหัวอะแดปเตอร์ก็สามารถใช้ของพวกโทรศัพท์มือถือทั่วไปได้เลยนะครับ และมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ ก็ชาร์จ กับหัวชาร์จอะแดปเตอร์ทั่วไปได้เลยนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ระหว่างชาร์จจะมีไฟสถานะสีแดงโผล่ขึ้นมาให้ด้วยนะครับ เมื่อชาร์จเต็มแล้วนะครับ เราก็นำกลับเข้ามาสวม เข้ากับตัวมือจับ เหมือนเดิมนะครับ
โดยปกติแล้วการชาร์จหนึ่งครั้งจะสามารถใช้งานได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ สำหรับใครที่ยังมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเข้ามาทาง inbox หรือโทรได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ